ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะเพราะว่าผมนาย Shorty Bluejova นะครับ คลิปนี้มาดูเกมมือถือชื่อเกม UNKILLED เติม ed ด้วยฮะ kill kill เติม ed ก็คือถูกฆ่าใช่ไหมกริยาช่อง 3 นะฮะ UNKILLED ก็คือยังไม่ถูกฆ่า ประมาณนั้นประมาณนั้นไม่รู้จะแปลว่าไงนะครับ ก็เป็นเกมแนว first person shooter นะ FPS นะครับ ในมือถือนั่นเอง แล้วธีมก็จะเป็นแนว Zombie เอาล่ะก็เป็นเกมที่คือเกมนี้อาจจะมีเยอะแล้ว แต่ว่าเกมนี้เห็นว่ามันมาใหม่แล้วก็มาแรง ประกอบกับผมไม่ค่อยได้รีวิวเกมแนว FPS สักเท่าไหร่นะเพื่อนๆก็ขอมากันเยอะเหมือนกันนะครับ ก็โอเค ได้เวลาที่เราจะจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับกับเกมนี้ครับ UNKILLED นะเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าว่าหน้าตาเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะเริ่มเกมมาก็จะมีนี่เลยครับ เป็นช่วง prologue สอนการเล่นนะครับ ผมอัดผ่านทาง Mobizen แล้วก็พูดง่ายๆคือผมอัดจากใน PC นั่นแหละ แต่เอา Mobizen เนี่ย เอามือถือของเราไปแสดงหน้าจอใน PC อาจจะทำให้กระตุกนะครับ ถ้าผมพูดเร็วกว่าในคลิปไม่ต้องตกใจ เพราะว่าใน Mobizen มันจะ delay ประมาณเกือบวิอันนี้ก็ให้เข้าใจตรงกันแล้วกัน ก็มันแบ่งคอนโซลสองฝั่งเลย ฝั่งขวาเป็นเลื่อนเลื่อนมุมมองนะฮะ ฝั่งซ้ายคือเดินนะครับ ก็ ปุ่มมันไม่ fix นะฮะ ก็แค่กดบริเวณโซนซ้ายหรือโซนขวาก็เพียงพอนะครับ ภาพสวยงามมาก นี่ผมแรม2กิกนะ ไม่รู้ว่าจะเล่นรอดไหม แล้วก็ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยนะครับ ก็เล่นกันสดๆ feel กันสดๆเลย อ้าว นี่ buddy เรานะ มีคนเริ่มนอนตายแบบนี้ Zombie น่าจะใกล้มาละ หรือไอ้พวกนี้คือ Zombie <laughs> เอาละ อ้าว Zombie นะฮะ อ้าว เราไม่ต้องกดยิงเองนะฮะ แค่เล็งไปโดนบริเวณ Zombie มันก็ยิงเองเลยครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าดีหรือไม่ดีนะ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน แต่คือเกมนี้เราไม่ต้องกดเองนะครับ แค่เล็งไปโดนมันก็ยิงละ แล้วเมาส์ก็จะไวไปไหนเนี่ย นะไม่รู้ว่าปรับได้หรือเปล่า ผมเลื่อนอย่างไวเลย <laughs> เคลียร์แล้วไปไหนต่อมาพี่ อ้าวชนะแล้วเหรอ ยังเล่นไม่ทันรู้เรื่องเลยแม่ เดี๋ยวเปิดเสียงเพิ่มนิดนึงแล้วกันกลัวท่านผู้ชมไม่ได้ยินนะ ถ้าดังไปก็ช่างมันเดี๋ยวผมไปลดเอา เราก็น่าจะเห็นการเล่นคร่าวๆของเกมนี้เนาะ เท่าที่เห็นจุดเด่นมันเลยคือภาพสวยนะครับ ส่วนไม่ต้องกดยิง อันนี้จะเรียกจุดเด่นก็ได้นะ <laughs> คือบางเกมก็จะเล็งก่อนใช่ไหมแล้วกดยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งเล็งทั้งยิง ก็เรียกได้ว่าสลับกับเกมอื่นแล้วกัน เกมอื่นนี่คือ อาจจะไม่มีเดินใช่ไหมแต่เกมนี้มีเดินนะครับ เกมอื่นจะมีเล็งกับยิง แต่เกมนี้คือเดินกับเล็งนะฮะ แค่เล็งปุ๊บก็จะยิงอัตโนมัติ แล้วก็จะโหลดนานไปไหนเนี่ยแม่ก็ไม่เป็นไร ช่วงไหนที่มันโหลดนานผมขออนุญาตตัดฉากเลยก็แล้วกันนะครับ จะได้สะดวกรวดเร็วนะฮะ อ่ะก็จริงๆมันโหลดไม่นานนะพอดีผมค้าง ก็เลยถ้าใครค้างออกเข้าใหม่นะครับแต่ว่ามันจะให้เล่นใหม่ตั้งแต่แรกเลยถ้าใครค้างเมื่อกี้นะผมก็ไปเล่นใหม่มาระหว่างนี้ดาวน์โหลด ระหว่างนี้มันโหลดฉากผมก็เห็นข้อความเตือนว่ามันจะคอยสอนนะมีข้อความคอยสอนอยู่ตลอดผมเห็นว่าเกมนี้จริงๆมันกดยิงเองก็ได้นะมันต้องไปปรับใน option นะครับเพราะนั้นก็แล้วแต่คนถนัดนะครับแต่คือมันตั้งมาให้ก็คือว่าจะเป็นแบบยิงอัตโนมัติให้นั่นเองนะครับแล้วก็นี่คือจบด่านเมื่อกี้ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับมีการประเมินด้วยนะว่าเราจะได้กี่ดาวซึ่งมันเขียนไว้ชัดเจนครับใน3ดาวนั้นต้องทำอะไรบ้างนะครับอย่างกรณีนี้คือผ่านด่านนี้ครั้งแรกก็จะได้ดาวแรกฆ่า Zombie 5ตัวก็ได้ดาวที่2นะครับแล้ว do not lose any heal อันนี้ก็คือพูดง่ายๆคือไม่ต้องเสียเลือดเลยนะครับก็จะได้3ดาวได้ตรงได้ตังได้ EXP มาจำนวนหนึ่งนะครับ เห็นไง แล้วก็ระหว่างผ่านด่านเราก็จะได้ Special Reward นะครับเดี๋ยวดูซิได้อะไรเอาได้ตังค์200นะครับแน่ มาด่าน2ฮะ มันให้ไปเลยก็ไปนะครับจริงๆมันจะมีเรื่องอัปเกรดอ่ะไม่อัปเกรด <laughs> อัปเกรดปืนด้วยนะครับ เอาล่ะมีบทสนทนาเกิดขึ้นไม่สนใจครับลุยอย่างเดียว ไป เมื่อไหร่จะเจอ Zombie เยอะๆแน่ Zombie แค่นี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าปืนเรายัง กระจอกอยู่อ่ะใช้คำว่ากระจอกได้เลยนะปืนเรายังด็อกดอยอยู่นะครับ ภารกิจที่2ไปครับวิ่งไปข้างหน้า65เมตรครับเอ้า นี่มันสถานที่ที่เราเดินมานี่ ถูกว่าด่านที่แล้วเราเดินมานะฮะ โอ้ยิงไม่โดนเลยว้าวเละเทะเลย มีของให้เก็บด้วยนะครับ เนี่ยสถานที่นี้เราเดินมา ชิปและพูดง่ายๆคือแก๊งเราเมื่อกี้คือโดนฆ่าหมดแล้วนั่นเอง เศร้าเลยนะฮะเศร้าเลย ต้องระวังหลังไว้เนี่ยหันไปดูดิ เอาละครับ โอ้โหออกมาเป็น wave อย่างนี้ชอบ อ๋อมี missile นะ rocket launcher นะครับใช้ได้3ครั้งนะฮะโอ้โหแหลกเลยครับ โอ้โห ต้องทำใจนะฮะ แล้วก็ได้โบนัสด้วยนะฮะเมื่อกี้ขึ้น triple kill นะฮะได้โบนัสทุกอย่างฮะ ค่าแบบยิง headshot ก็ได้โบนัสค่าติดกันก็ได้โบนัสนะครับ ไปต่อครับ อุ้ย ไอ้บอสตัวใหญ่นะเฮลิคอปเตอร์รีบหนีนะครับโอ้โหไม่พ้นนะโดน นะครับไอ้ฮักหรือเปล่าไม่รู้ พังครับอย่างนี้พัง โอ้โหแล้ว Zombie นั่นเป็นไรชาวล็อกอะฮะยกมือยกแข้งยกขาอะไรกัน ยกแขนเฉยๆนะไม่ได้ยกขา ใช้ rocket launcher อีกแล้วใช้ก็ใช้ Superb นะ Superb โอ้ยอะไรตกใจ โอ้ยนึกว่า Zombie ผุดขึ้นมาจากท่อไม่ใช่นะฮะไอ้นี่มันแงะท่อโอ้ตกใจหมดเลย เรียกได้ว่าเนื้อเรื่องก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับ ก็มี movie ให้ดูด้วยเนาะ ชักจะติดใจแล้วสิ ไม่รู้จะเล่นได้ถึงด่านไหนนะครับ โอเค นี่ก็ได้ตังค์มาอีก เลเวลยังไม่ up เลยฮะ ได้การ์ดมาเพิ่มครับ การ์ดอะไรเอ่ย missile นะ multi rocket นะครับ ได้มา3อันนะฮะ แล้วก็มีโปรโมชั่นขึ้น 20% off อยู่ข้างๆ น่าจะจบช่วงสอนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันนิดนึงเดี๋ยวมันมีอะไรนะ อย่างซ้ายล่างก็มี Armory นะฮะ ก็เป็นเรื่องของ อุปกรณ์ที่ใช้ในการรบนั่นเอง มีอันแรกเด็กๆอันแรกเป็น treasure case นะครับ ก็เป็นกาชาปองนั่นแหละ แล้วก็มีคำสั่ง watch video ด้วย หมายความว่าไงก็หมายความว่าเป็นโฆษณาของทางเกมนั่นเองนะครับ กดปุ๊บ มันก็จะให้เราดูโฆษณา กดจบปุ๊บ มันก็จะ ไม่ใช่กดจบเดดูจนจบแล้วมันจะได้ ไอ้ตัวไอ้นี้มานะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกัน ถ้าคิดว่า ไม่เหนือบ่ากว่าแรงดูทนดูนิดนึงแต่ก็ได้ของฟรีอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันที่2 bundle นะฮะก็เป็นแพ็ค เป็นเซตนั่นเองนะดูดิมีลายฟงลายไฟด้วยนะครับ ลายธงชาติสหรัฐอเมริกานะฮะอันที่2เป็นลายพรางนะครับ ก็ตอนนี้จัดแพ็กเกจลดราคากันอยู่นะอันที่3 gadget นะครับก็จะเป็นเรื่อง ที่ติดไว้ใช้ในการต่อสู้นั่นเองไม่ว่าจะเป็น medkit อะดรีนาลีนหรือ multi rocket นะฮะ ในเมนูที่4ก็เป็น primitive weapon นะครับก็ปืนหลักนั่นเองมีเยอะแยะมากมายนะลูกซอง M16 ก็มีนะฮะ มีเยอะเลยนะมีเยอะเลย อันต่อมา support weapon นะฮะก็เป็นเอามีมีดด้วยเฮ้ยมี snipe ด้วยนะครับขวานเขวนก็มีแลมโบ้ก็มีขอเรียกว่าแลมโบ้นะไอปืนนี่กระจุกกระสุนน้อยนัดอะไรเงี้ย <laughs> Special weapon น่ะโอ้โหอันนี้ แลมโบ้ชัดๆแล้วดู damage เนี่ย 5,600 งี้ อันนี้เป็นปืนยิงระเบิดแน่นอนเลยเนี่ย M47 อ่ะที่เขายิงกันอ่ะ เอ้ยนั่นแหละ M Mark 47 นะ ก็เนี่ย Armory ก็พูดง่ายๆคือเก็บตังมาอัปเกรดปืนหรือซื้อปืนใหม่นะครับแล้วด้านขวาล่างก็ mission ก็เหมือนกับที่เรากดตรงกลางของหน้าจอนั่นเองไม่ได้แตกต่างกันที่มันเป็น mission อยู่ตรงนี้เราออกไปหน้าเมนูได้ด้วยนะพอออกมาปุ๊บมันก็บอกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยมี starter pack ขายอยู่นะจะซื้อไหมผมเชียร์ให้ซื้ออย่างเดียวเลย นี่คือหน้าหลักของเกมก็สังเกตเห็นว่าก็มีแค่รายละเอียดบอกเพิ่มเติม login กับ Google Play ไหม option ภาษาอะไรก็ เรียกได้ว่าเป็นหน้าจอสรุปอีกทีว่าตอนนี้เราเป็นยังไงนะฮะก็ไม่ต้องอธิบายมากนะเป็นภาษาอังกฤษไม่ยากกว่าท่านผู้ชมจะแปลอยู่แล้วนะอ้าวเดี๋ยวขอเล่นต่อครับไปสัก 4-5 ด่านนะดูสิว่าเนื้อเรื่องเรามุดท่อแล้วเป็นยังไงต่อนะครับเกมนี้ทำให้ผมอยากรู้เนื้อเรื่องขึ้นมาทันทีเลยครับว่าสรุปเป็นยังไงนะฮะ ด่านที่3เรียบร้อยครับเจอไอ้ฮัก ก็ไม่รู้จะสู้ไงนะ <laughs> มีติดโล่ด้วยโอ้สุดยอดจริงๆนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันว่าด่าน3จะเป็นอย่างไร มาแล้วโหลดเสร็จแล้ว เราลงท่อมาเรียบร้อยนะ ตอนนี้มี rocket 5 อันนะ ปุ่มขวาบนน่ะตรงรูปปืนน่ะ เปลี่ยนอาวุธได้นะ เฮ้ยมีดเลยปะล่ะ เออ มีดเลยปะล่ะ ระแวงครับซ้ายขวาหน้าหลัง อะไรเนี่ยโซโล อ๋อ อันนี้เขาเรื่องสอนเรื่องอะดรีนาลีนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือ เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เพิ่มไอ้นี่ด้วย increase SP income นะฮะ อ๋อคือ โอ้โหเนี่ยเป็นไง ผมฟันนะ ฟันนะเละเทะ อะไรตัวอะไร ข้ามมาทำไม เละหมดครับ โอ้โห เข้าใจทำจริงๆนะ ก็คืออะดรีนาลีนนี่คือปั๊มนั่นเองนะครับ อ่ะ เข้าไปไม่ได้นี่หว่า เฮ้ย ผมเล่นสายมีดว่า ลูกบักเขียบ เอาไม่ใช่ลูกบักเขียบนั่นระเบิดแน่ หัวขาด ปืนเปิดไม่ต้องใช้แล้วครับ มีดอย่างเดียว นึกถึงเล่น Resident Evil ภาคแรกครับ เล่นเป็นคริสนะฮะ มีดเล่มเดียวก็จบภาคแรกได้นะครับ ไบโอฮาซาร์ดนั่นเอง โอ้โห เอ้ยเอ้ย อะไร อะไร มา อย่างนี้ต้องใช้ปืนแล้วครับ อย่าดันทุลัง มันอยู่ฝั่งนั้น <laughs> ข้ามมาก็ได้นะ ข้ามมาก็โดนฟัน มาดิ ให้ใช้อะดรีนาลีนอีกแล้ว โอเค ตายดิ เออ เหมือนก็หยุดเวลาโซโลเวลานะครับ มีดนี่แน่โอ้ยมีถีบด้วย โอ้โห ปีนบันได อ้าวปีนยังไงวะ อ่ะปีนไม่ได้จบด่าน3แล้วนะครับ แหมมีดของเรานี่สุดยอดมาก ฟันหัวขาดไปหลายตัวเลย อะไรเนี่ย ได้แคม unlock new campaign ได้แคมเปญใหม่ครับ ก็พูดง่ายๆคือจะมีระบบการเล่นเพิ่มนั่นเอง ถ้าเราเล่นไปไกลกว่านี้นะ อันนี้เราก็ได้ของได้ XP กระจุยเหมือนเดิมเลเวล2แล้วนะครับ ก็ได้โกแล้วก็เป็นเงิน cash นั่นเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆไม่ต้องเติมตังค์แต่ว่าถ้าไม่อยากเติมตังค์ก็ต้อง level up นะครับ ขยันเล่น อุ้ย M240 นะแลมโบ้นั่นเอง เดี๋ยว M240 เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธก่อน เปลี่ยนไงวะต้องกลับไปหน้าแรกวะเนี่ย นี่โอ้ยอย่างงี้ไม่สะใจผมเลย ผมอยากใช้มีดอ่ะ <laughs> เออ มีดเป็นอะไรที่แบบโหดมากอ่ะใส่เลยนะ แล้วอัปเกรดได้ด้วยนะ เออ อ้าวต้องเลเวล ไม่ใช่ต้องผ่านด่าน4ก่อนถึงจะอัปเกรดได้ แหมปืนแรกนี้ก็ด็อกดอยเหลือเกินนะ เดี๋ยวผมใช้ M240 เล่นเลยนะครับ มาลุยด่าน4กันต่อ สนุกดีอ่ะ เล่นเพลินดี เดี๋ยวขอรีวิวสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะ <laughs> ไม่รวมตัดต่อนะ ถ้าติดใจก็บอกนะ เดี๋ยวอาจจะทำเป็นซีรีส์นะ เดี๋ยวดูก่อน เพราะว่าไหนๆก็ช่วงนี้รีวิว gameplay นะ gameplay Zombie Army Trilogy ใกล้จบแล้วนะครับกำลังจะหาซีรีส์ใหม่มารีวิวนะครับ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้คือเราขึ้นอยู่ใน machine gun หรือว่าปืน auto นั่นเองนะครับ ก็สามารถเล็งได้นะฮะ แต่ต้องกดยิงเองนะวันนี้ มีคำสั่ง reload ด้วยนะฮะ ทีอย่างนี้ต้องยิงเองนะครับ แล้วผมก็ยิงโคตรแม่นเลยยิงโดนเพื่อนแล้วมั้ยเนี่ยเอา reload เองด้วยนะฮะ อย่าไอ้น้อง มาในเลนเดียวกันเด้ เฮ้ยคานมาไหม โอ้เพื่อนเราก็ยิงเละเทะหมดแล้ว ตาย แขนขาด ขาขาดหัวขาด เอามันบินมันปีนเอามันจะมาหาเรา ไม่เป็นไร อ๋อ แขนขาดไปเด้ ตายซะสองตัวครับ double headshot ยิงไม่โดนนะติดเฮลิคอปเตอร์นะ ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์อันเมื่อกี้หรือเปล่าที่โดนฮักเล่นนะ ถ้าใช่ก็มีแววได้สู้กับฮัก ขอเรียกว่าฮักนะแต่ไม่รู้ว่าตัวอะไร ทำไมวิ่งเร็วจังวะไอ้ตัวนี้ โอ้โหกระเด็นกระดอน headshot โอ้โหหัวทิ่มเลยโดนเพื่อนเรายิง อ้าวชนะแล้วนะอ้าวไอ้ฮักมา อย่าบอกนะเพื่อนเราเรียบร้อยครับ ต่อจากนี้เราต้องสู้อย่างเดียวดายโอ้โหแล้วดูเพื่อนโดนลากเข้าบ้านไปเรียบร้อยครับไปทำอะไรเนี่ยทำไม่ดีไม่ร้ายใช่ไหม <laughs> เศร้าเลยครับตอนนี้เราก็จะลุยคนเดียวแล้วนะครับไม่มีเพื่อนแล้วนะครับ เอ้ยแต่ผมเห็นแวบๆนะว่ามันมี co-op ด้วยไม่ใช่เหรอ ไม่รู้จำผิดเกมหรือเปล่านะแต่ถ้ามีจะดีมากเลยเล่นช่วยกันหลายๆคนนะครับจะสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ และเกมนี้ก็เดินยิงได้ด้วยนะก็ครบรถ โอเคนี้เราผ่านด่าน4เรียบร้อยแต่ก็ยังไม่ได้ลองใช้ปืนที่เรามีแล้วครับ M240 นะฮะ ได้อะไรมาอีกอ่ะ ได้อะดรีนาลีน3อัน ไม่เป็นไรนะถ้า Zombie ไม่เยอะจริงผมไม่กดครับเฮ้ยด่าน5เขาสอนใช้มีดป่ะเนี่ย เดี๋ยวเอามันสอนให้อัปเกรด อ๋อก็อัปเกรดแล้วก็มีให้เลือกด้วยนะว่าจะอัปเกรดส่วนไหนของปืนนะแต่ว่า เกมนี้คือมันบวกความแรงหมดเลยถ้าเป็นเกมแนวต่อสู้ไม่ให้เกมแนว FPS อื่นๆเช่น Battlefield หรืออะไรเงี้ยมันก็จะบวกอย่างอื่นเช่นบางอันใช่ไหมบวกความแม่นบางอันบวก ระยะอะไรแบบเนี้ยอันนี้เราก็ตามมันไปก่อนนะครับ สร้างเลยนะนี่ มี cooldown ในการอัปเกรดด้วยนะครับ การนี้เราก็เสริมอุปกรณ์ให้กับเครื่องมือของเราเรียบร้อยนะ ไปลุยด่าน5ครับคราวนี้จะได้ลองใช้ M240 แล้วไปเลย มาแล้วนะขออนุญาตเปลี่ยนปืนนะเป็น M240 นะ เดินช้าขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเฮ้ยทำไร โอ้โหหัวทิ่มไปดิเอ้า ผมไม่เห็นนะว่ามันอยู่ตรงนี้ด้วยกินศพทหารกันอยู่ เฮ้ย เพื่อนเราโดนลากไปในนี้แล้วอ่ะทำไงอ่ะ โคตรเสียวเลยอะเสียว มันไม่มีคนคอยระวังหลังแล้วไง อ่ะทำอะไรต่อ ไข ซ่อม นี้เราต้องสู้กับบอสแล้วสินะ ผมว่าผมเอามีดมาถูกแล้วครับ <laughs> แล้วการที่ผมยิงอย่างนี้คือแบบ มันเดินช้าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ เมื่อกี้เราถือ M240 อ่ะ อ๋อ อันนี้ก็สอนเรื่องการยิงถังระเบิดนะฮะ ก็จะทำให้เกิดการระเบิดขึ้นด้วยนะครับ ตูม แหลกเลยอะ ไม่อย่าหวังนะโมบิเซนเลย เครื่องผมก็แหลก เดี๋ยวเปลี่ยนมา M240 นะ แลมโบ้ ข้ามมาเดข้ามมาเด เรียบร้อยครับ Amazing เฮ้ย ใครยิงอะไรกัน อุ้ย ตกใจหมด ยิงถังเลยดีกว่า โอ้โห ยิงถังยังยิงไม่โดนอ่ะ ยิงเนี่ยเฮ้ย อ๋อ นอกระยะก็ไม่ยิงนะฮะ โอเค ถึงตรงนี้แล้ว อ้าว ยังหาคนที่ฆ่าเพื่อนเราไม่เจอแล้วครับ อย่างนี้จะแก้แค้นยังไงเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ด่านนี้ก็สอนให้เราเริ่มเดินมากขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็สู้ด้วยตัวคนเดียวแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีการแบบเสียวหลังเกิดขึ้น แต่ก็ไม่ปรากฏว่า มี Zombie เกิดข้างหลังนะฮะ เนี่ยไม่แน่อาจจะมีนะ ต้องระวังต่อไปนะครับ ตอนนี้เรา น่าจะแรง3 เอาไม่ถึง ยังไม่ได้แรง3นะครับ ดูรางวัลสิ รางวัลอันนี้3 minute infinite ammo นะฮะ คือยิงกระสุนกระจุยกระจายนั่นเอง ก็น่าจะเป็นไอเทมนะครับ ไม่น่าจะมีใช้ได้ตลอดนะ นี่เขาบอกว่าตอนนี้เราได้ Daily Login แล้วนะ พูดง่ายๆคือเล่นมาจบช่วง prologue ของเกมแล้ว มันก็จะแจกรางวัลทุกวันนั่นเองนะครับ ก็เนี่ยมา ready to open แล้วก็มาเปิดกล่องนะครับ Treasure Case ก็ได้ของมา 3 อันเลยนะครับ โอ้โหอยากได้ปืนนะครับ บอกตรงๆ แหม ผมอยากได้ปืนใหม่แล้วอะ อะไรเนี่ย ต้อง tier 2ก่อน แล้วทำไงให้ขึ้น tier ก็ต้องไปเล่น เมื่อกี้มันบอกว่าเราขึ้น tier 3จะได้โหมดใหม่นะครับ เพราะนั้นก็อันนี้ต้องทำใจเรายังซื้อของซื้อปืนเพิ่มไม่ได้นะครับ งั้นเล่นกันต่อครับ น่าจะต้องจบเนื้อเรื่องอันนี้นะฮะM240 เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนใช้มีดครับ อัปเกรดมีดได้ด้วยนะ นี่ โอ้โห บวกพลังโจมตี แน่นอนผมต้องการเช่นนั้น ตังเหลือเท่าไหร่ โอ้โห ตังไม่พออัพ <laughs> คิดดูดิ นี่แล้วกัน อันนี้อัพ 11 จะใช้ตังน้อย เอากดผิดกดไปจะเติมตังเฉยเลย แล้วก็ M ปืนแรกนี่ไม่ค่อยอยากอัปเกรดเลย ปืนกระหล่องกองอยู่ แต่ว่าใช้เงินไม่เยอะฮะในการอัปเกรดเนี่ยผมอัปเกรดได้เต็มละ โอเค ผมก็ใช้อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน ไปลุยด่าน6นะครับ เกมนี้มีระบบ Energy ด้วยนะฮะ รู้สึกจะลงได้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 ครั้งนะครับ แล้วก็ต้องรอเวลานะฮะ ไม่เป็นไรครับ ใครที่ชอบเล่น มีเงินจัดไปเลยนะครับ <laughs> เติม Energy ซะ เดี๋ยวผมขอเล่นด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเจอลิงหรือเปล่า เพราะว่าเราตามเบาะแส ของลิงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอคิงคองอ่ะ เรียกลิงก็กระไรอยู่ เฮ้ย ทำไมไม่ออกมา ออกมาดิ มีอีกเปล่า มาอีกดิชอบ เดี๋ยว ทำไม อุ้ย ตกใจเมื่อกี้ผมทำอะไรวะ อุ้ย ตกใจ เห็นว่ามาแต่ไม่นึกว่าจะมาเร็วขนาดนี้ มาครับมา เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้มี achievement ให้ยิงถังระเบิดฆ่า Zombie ให้ได้นะครับ ผมกลัวว่าเดี๋ยวจะมีอีก นี่ลงได้ไหม ลงไม่ได้นะ เฮ้ชออุ้ย ตกใจ โอ้โห ดูมันวิ่งดิ มา วิ่งอย่างนี้ก็ทั้งถีบ แล้วก็ฟันหัวขาด ผมตกใจตอนนี้มันมาข้างๆนี่แหละ แล้วมันวิ่งเร็วด้วยตัวเนี้ย เฮ้ย มันถือของ เอาละ มันคนมีของครับ <laughs> คือถ้าผมเข้าไปฟันมันอาจจะมีปัญหากับมันได้ไง เพราะว่ามันถือของนะ มันเล่นของครับ อ้าว ผมก็เลยอดฆ่า Zombie ด้วยการยิงระเบิดแล้วฮะ ถึง control room แล้วฮะ แฮกอยู่ครับ แฮกเพื่อเปิดประตู back to platform เวนมันให้กลับไปที่เดิม อย่างนี้ต้องลุยกับ Zombie อีกระลอกหนึ่ง โอ้โห ยิงไม่โดนเลย ยิงอะไรวะน่ะ เอ้ train come ก่อนที่รถไฟจะมานะฮะ ฆ่า Zombie ก่อนนะ มีเวลาครึ่งนาที ต้องยัน Zombie ไว้ครับ มากันเยอะๆ อันนี้คนมีของมาแล้วฮะ คนมีของ นี่คนไม่มีของฮะ โคตรเสียวหลังเลย อ๋อจริงๆ ถ้า Zombie ไกลมาใกล้อ่ะมันจะมีสัญลักษณ์บอก เวลาถ้าเราหันไปทางอื่นอ่ะมันจะมีสัญลักษณ์รูป Zombie เนี่ยเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์รูป Zombie บอก ถ้ายิ่งสว่างคือยิ่งใกล้นะครับ อ้าวชนะแล้ว รถไฟทับ Zombie เละเทะไปหมดเลยนะครับ สรุปก็คือยังไม่เจอลิง คิงคองหรือลิงหรือฮักหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไม่เจอนะครับ เพราะนั้นเราก็ยังไม่สามารถที่จะแก้แค้นให้กับเพื่อนของเราได้ โอเคก็สำหรับเกมนี้นะครับ UNKILLED นะก็ กับผมนาย Shorty Bluejova ขออนุญาตรีวิวเกมนี้ฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะฮะท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพแล้วว่าเฮ้ยเกมเนี้ยมันเป็นแบบไหนนะครับ สรุปสั้นๆ คือเป็น FPS การยิงไม่จำเป็นต้องเล็งด้วยตัวเองก็ได้นะครับ ก็สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะ แล้วก็ธีมเป็น Zombie นะครับ ใครที่ชอบเกมนี้โหลดไปเลยครับ UNKILLED นะครับ เติม ED ด้วยนะครับ search จริงๆ search ชื่อเกมก็ได้ หรือว่าจะไปดูใน Market หรือ Store ของท่านก็ได้นะครับ มันจะมีอยู่ในช่วงหมวดเกมมาใหม่มาแรงอยู่แล้วนะฮะ สามารถไปโหลดได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะ ก็ อย่าลืมมากดไลค์ให้ทางเราด้วยนะครับ ที่ Facebook Fanpage No Name Gaming TV นะครับจักเป็นพระคุณอย่างยิ่งพูดไม่ถูก <laughs> อย่าลืมใครยังไม่ subscribe ขออนุญาตนะครับรบกวน subscribe ให้ด้วยครับ มีเพื่อนบอกเพื่อนมีหลานบอกหลานนะ มีใครก็บอกให้มาช่วยติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ